แล้วใครซ้อนนะ
ไม่รู้ มารับใคร
ถึงเวลาที่จะต้องออกไปรับแฟนแล้ว แต่งตัวแป๊บ ไปรับแฟนกัน นี่ก็ถึงแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงหน้าโรงงานแล้วนะฮะ ก็รอเลิกงาน5 โมงอีกประมาณ5 นาที ก็เดี๋ยวรอนางลงมา ตอนนี้ก็ได้เวลา5 โมงแล้ว ก็จะมีพวกพี่ๆเขาที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็เดี๋ยวเขาก็จะมาสแกนนิ้วแล้วก็ ทยอยกลับบ้าน และนี่ก็เป็นเวลา5 โมงกว่า ก็ยังไม่ลงมา คนอื่นเขากลับบ้านหมดแล้ว5 โมง 10 นาทีผ่านไป ก็ยังไม่ลงมา รอต่อไป มาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเดินมาแล้ว รองเท้าไม่ใส่ด้วยคนดูดิเห็นเปล่า มาแล้ว ลงมาแล้ว ลงมาก็บ่นบ่นบ่น บ่นอย่างเดียว ยิ้มแป้นหน้าบานมาเลย
ฉันก็ว่าเธอทำอะไรวะ
ลงมาก็ลงมาช้า
ไม่ต้องเลย
ดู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 ดิดูดิคนลงมาช้าเลย
อะไร
เลิกงาน5 โมงลงมากี่โมง
คือมันเป็นธรรมเนียมไง
อ๋อเป็นธรรมเนียม
เถียงกับข้างบนอยู่
อ๋อ
ว่า ฉันบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยมีกี่จังหวัดเขาบอก77จังหวัดว่า77ได้ไงกรุงเทพเขาไม่ใช่จังหวัดฉันก็บอกที่บอกว่าทุกคนบอกเขาก็หัวเราะฉันเว้ยเขาบอกว่า อ้าวแล้วนี่ทุกวันนี้ที่กูเขียนกรุงเทพมหานครคือทุกคนอ่ะไม่เชื่อเว้ยว่ากรุงเทพไม่ใช่จังหวัดฉันบอกกรุงเทพไม่ใช่จังหวัด
ก็กรุงเทพมันไม่ใช่จังหวัด
เออ ฉันบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยมันเหลือ76จังหวัด เขาตัดกรุงเทพออกกรุงเทพเป็นเขตการปกครองพิเศษไม่มีใครเชื่อเว้ยจนฉันโอเคได้ แต่ทีนี้ฉันก็เลยเปิด Google ขึ้นหลาเลยจ้า ทุกคนเงียบกริบ
สะใจมีความสะใจ
แล้วนี่กูคิดว่าเป็นจังหวัดแล้วเวลากูจ่าไปรษณีย์ตกจังหวัดกูเห็นกรุงเทพแม่งส่งถุงได้ยังไง